สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องกินข้าว ข้าวเที่ยงจ้ะตอนนี้บ่ายโมง ต้มแซ่บจ้ะพี่น้อง ต้มแซ่บเอ็น แซ่บแซ่บ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว เบิ่งในกล่องสีอาจสิบ่แกงปานใดเด้อเอ้ยสีอาจสิบ่แดงเด้อจ้ะแต่ว่าน้ำซุปน่ะข้างนอกกล่องอะแดงจ้ะพี่น้อง แถมยังใส่พริกขั่ว เนี่ยพริกทอดน่ะเพิ่นเอิ้นเนาะพริกทอดเนาะนี่พริกทอดนำจ้ะพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกัน สดร้อนๆแก้หนาวจ้ะพี่น้องอากาศเย็นๆหนาวๆ ต้มใส่บักขามเปียกจ้ะพี่น้องแซ่บ สม สมโอ้ยห่วย สมกำลังดี เซ็ตใหม่ๆฮ้อน ข้าวเหนียว ในติ๊บก็มีแล้วจ้ะข้าวเหนียวแต่ว่าอันในติ๊บนี่เป็นข้าวเย็นจ้ะ ก็เลยเอาใส่ถุงร้อนเนาะจ้ะไปเขาเวฟนาทีเดียวพี่น้อง ย่างฮ้อนเลย อุ่นข้าวเย็นแบบง่ายๆพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน ต้มก็ฮ้อน มาจ้าแซ่บๆนำกัน กินแบบบ่มีแจ่วเด้อมื้อนี้ มันเผ็ดแล้วพี่น้องก็เลยบ่เฮ็ดแจ่ว ต้องผ่อนความเผ็ดลงจักหน่อยนะ ต้มอยู่มา ต้มมาอยู่บ่แม่นต้มอยู่มาต้มมา3 ชั่วโมงพี่น้อง แต่ปานนี้ยังบ่นี่อยู่ยังบ่อยากเปื่อยแห้ง หมายถึงว่าบ่เปื่อยจนละลายในปากเนี่ยแต่ก็เปื่อยอยู่จ้ะ น้ำกุดกุด กุดกุดนุ่มๆ ฟันก็บ่ดีพี่น้องทางนี้ ปวด แต่ปานนั้นก็หากินแต่แนวนั้น กินยากๆ <laughs> ถึงต้องต้มจนโดน มันเปื่อยมันกินได้ง่ายๆนะจ๊ะ เขาก็บรรยากาศขนาดพี่น้องเลย แซ่บมาก ที่จริงนะเพิ่นสิเป็นเอ็นแบบใหญ่ๆส่ำคือแขนนี่เนาะจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดอัน ถุงละ2 กิโล ให้โดนัทก็เอามาต้ม ต้มแล้วเปื่อยแล้วผ่านไป2 ชั่วโมงแล้ว มันตักออกมาตัดเป็นชิ้นเป็นคำเนาะจ้ะเอาไปต้มต่ออีกชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง เคี่ยวแบบโดนๆ แบบแซ่บอ่ะ บางชิ้นเพิ่นก็สิมีเนื้อติดเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเนื้อจ้ะ เบิ่งเอ็นจ้ะพี่น้องแบบใสจิ๊กเลยน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ ใสเลยอ่ะ ถ้าเพิ่นสุกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะถ้าเพิ่นบ่สุกเพิ่นสิเป็นสีขุ่นๆเนาะ สุกแล้วถ้าเปื่อยแล้วมันสิเป็นใสๆแบบนี้ เขาก็บรรยากาศขนาดข้างนอกเย็น ได้ยินบ่จ้ะ น้ำกรุบกรุบกรุบ มันสิเป็น คือเยลลี่เนาะจ้ะ เป็นหนุ่มๆเหนียวๆแบบนั้นอ่ะ ว่าความแซ่บนี่ แซ่บกว่าเนื้อ ต้มสุกๆของเพิ่นสิใสกิ๊กเลยค่ะ อากาศเย็นๆสดร้อนๆไม่แห้งพี่น้อง เผ็ดๆเปรี้ยวๆแซ่บ หม้อบักใหญ่พี่น้อง ต้มเป็นกิโล แต่ว่าตักมากินส่ำนี้เนาะจ้ะถ้วยเดียวกินบ่หมดพี่น้อง อันมันย่อยยากอันเนี้ยพวกกินเนื้อกินหยังซี้เนาะจ้ะ เขากินบ่หมดเขาก็ใส่ รอให้เย็นแล้วใส่ถุงร้อนไปใส่ฟรีซไว้เนาะจ้ะ เที่ยหน้าเที่ยรุ่นถ้าสิกินเขาก็เอาขึ้นมาอุ่น อยู่เมืองนอกต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด อาหารทุกมื้อนะจ๊ะเราต้อง เฮ็ดเที่ยแรกอะ เฮ็ดหลายๆไปเลยจั่งซี้นะ ว่ามันตำบักหุ่งอะ ถ้าตำบักหุ่งนี่ตำได้ทุกมื้อพี่น้อง ใช้เวลาบ่หลาย นุ่มเหนียว แซ่บ แซ่บมาก ถ้าตักออกมาส่ำนี้ก็สิกินบ่หมดอยู่พี่น้อง อ๋อ สะใจ พริกทอดบ่กล้าเผ็ดนี้เลย เอาพริกป่นกับเผ็ดแล้ว บ่กล้า <coughs> จัดพริกทอดเลยพี่น้อง จะใส่พริกป่นในอันต้มนี่ก็เผ็ดแฮงละ พริกขั่วเองเผ็ดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ กล้องข่อยก็ไปละ กล้องไปก่อนคนละ แค่คำสุดท้าย ครับ แซ่บแฮง ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ยำกึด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  นุ่มๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทสิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ เอฟซี ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า